วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อม เรื่องลักษณะทางพันธุกรรมของคน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้และได้ทำงานตามที่ได้รับมอบหมายแล้ว เรามาทำการตรวจสอบกันว่าคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียงหรือไม่ หากคำตอบของนักเรียนถูกต้องหรือใกล้เคียง ให้ใส่เครื่องหมายดาว1ดวงในคำตอบนั้น หากคำตอบใดไม่ถูกต้องหรือไม่ใกล้เคียง นักเรียนสามารถแก้ไขข้อความให้ถูกต้องได้ และให้หน้ายิ้มในคำตอบที่แก้ไขแล้ว เรามาเริ่มตรวจคำตอบกันเลยค่ะ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 63 ข้อ 1 ดูภาพแล้วตอบคำถาม ข้อ 1 จากภาพแม่ของเด็กในภาพควรเป็นหมายเลขใด คำตอบ หมายเลข 1 2 เพราะเหตุใดนักเรียนจึงสามารถระบุได้ว่าเด็กในภาพเกิดจากแม่คนใด แนวคำตอบ เพราะลักษณะหน้าตาและลักษณะบางอย่างของแม่ในภาพที่ 1 ที่ถ่ายทอดมายังลูก 3. สิ่งใดที่ทำให้เราสามารถบอกได้ว่าใครเป็นลูกของใคร แนวคำตอบ ลักษณะทางพันธุกรรมที่ลูกได้รับการถ่ายทอดจากพ่อแม่ จะเป็นสิ่งที่ช่วยบ่งบอกว่าใครเป็นลูกของใคร พ่อลูกจะมีลักษณะบางอย่างที่คล้ายคลึงกับพ่อแม่ แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 1 หน้า 63 ข้อ 2 ระบายสีทับลักษณะของลูกที่จะไม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ ลักษณะของพ่อ ผิวคล้ำ ผมตรง ตัวสูง มีลักยิ้ม หนังตาบนชั้นเดียว ห่อลิ้นไม่ได้ มีติ่งหู ตาสีน้ำตาล ฟันกระต่าย นิ้วคด ลักษณะของแม่ ผิวขาว มีเขี้ยว ผมหยักศกดกดำ ตัวสูง นิ้วคด ตาสีดำ มีติ่งหู ห่อลิ้นไม่ได้ จมูกโด่ง หนังตาบนชั้นเดียว ลักษณะของลูก ที่ไม่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อแม่ ที่ต้องระบายสี คำตอบ ไม่มีติ่งหู เพราะทั้งพ่อและแม่มีติ่งหู ระบายสีห่อลิ้นได้ เพราะทั้งพ่อและแม่ห่อลิ้นไม่ได้ ระบายสีตัวเตี้ย เพราะทั้งพ่อและแม่ตัวสูง ระบายสีนิ้วตรง เพราะทั้งพ่อและแม่นิ้วคด ระบายสีตาสีฟ้า เพราะพ่อตาสีน้ำตาล ส่วนแม่ตาสีดำ ระบายสีหนังตาบนสองชั้น เพราะทั้งพ่อและแม่หนังตาบนชั้นเดียว หลังจากที่นักเรียนได้ตรวจสอบคำตอบแล้ว หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือนำไปเป็นความรู้พื้นฐานเพื่อเรียนในชั้นสูงต่อไป ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ